แบบน,นี้วันที่20พิถจนายนพุทธศักราช2568เป็นวันที่51ที่ข้าพเจ้านางสาวสาวรับพิสุทธิศักดิ์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปิรมน์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติรึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัครพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเถิดบทสวดที่หนึ่งกับพระรัตนตรัยอารหังสัมมาสัมพุทโธพะควา ผู้ทางพระกวนตังวิวาเทมิสว่าขาโตพู้ตาธมโมธม,มังนามาสามิสุปฏิปันโนพระวัโตสาวกสังโฆสังฆังนามิบวชโสดที่สองบูชาพระภัยรีพินาศอาหังสัมมาสัพพุโธสุจิราขอนิทิพุโตนุเนหิตธะรามาโนทานิปารมิหิตจติสติ ยาวัาชิวังหาพุทธังธรรมังสังฆังสารนังกตปูเฉมิร,ตราตันตยังธรรมังจารามิโสตินาปุสวสที่สามชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาลัสวตระคาชันตุเทวดาสัสธรรมังมุนิราชาสาุนันตุสุนันตุสักขมูกข,ขัทางสารรมมักกาเมจารุเปกิสิขาราตรเตจันตาริเขวิมาเน ทีเปรและเถรจาาเมตต์ดนะคะในเขหาวัตถุมุขอิเคเตพุ้มาจะยันตุเทวราชเถระวิสมียัขาคันธัพพนาคาติทันตาสันติเกยามุนีวรวัจานังสาธุโวเมสุนันตุธรรมะสวนรการโอยมทันตาธรรมะสวนรการโอยมทันตาธรรมะสวนรการโอยมทันตาบทส่วนที่สี่ปุพพะภาคณมการนโมตัสาปะขวัตโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสาปะขวัตโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสาปะขวัตโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะโมตะสาปะขวัไตรสัมมาสมนุปธัะ พุททางสนางขัาสามีทมังสนางขัสามีสังคังสนางขัสามีทุติยมปีพูดทางสนางข้าสามีทุติยมปีทมังสนางขัาสามีทุติยมปีสังฆังสนางขัาสามิตติยมปีพูดทางสนางขัาสามีตัติยมปีทำมังสนางขัาสามีตัติยมปีสังคังสนางข้าสามิกุศลที่หกสัจจคุยยังคาถานัตถิเมสนังอัญญพูทอเมสนางวรังเอเตนะสัจวัชนะสติเมโหตุสัพพธานัตถิเมสนางอัญญธรรมโมเมสนางวรังเอเตนะสัจจวัชนเมสนาสตริเมโหตุสั บทเสดที่7ติรัตนปะปะนามาคาถา,าพุทธังนเมรัตนะปุตตะสลีระจิตตังธัมมังนเมรัตนะปุตตะ ภูตาวิสุทธิสารังสังฆังนมีรัตนภูตัดสุตสีราทิฏฐิเอตังนเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสมโมสิตติตวุวิเศษสปูตังอัญชนยานยุตตะคุณะโยคะวะสัปปะวัตตังอสุมิตยามีปีตเถวะยถาติตันเตเอกลางวินากาธิตะเรสัมมะสัมภเวนะโดเกกตาจิจัจจิเรณจปกตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุตสัตถังวินูหิปันติตะชเนหิวิชญญารูปังโลกัมหิเกหิจิกระทันจุปัลปะนิยัง สุทุวิขิตังคุณกายายายะเอสนามีหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปปสตังมะนสิสุทา้สสาภาษาตถาณ์นางปุญญะติการนะมะสม,มุตตมะปุญญาภูมังทุขาปม,มุจจนามุขะสารานังขตานางังปูชาวตัเหสุสปปุปัลมะพิภูชเนยังนิพพานสัชชิกิริยายุปนิสยัญญถังสัมมากะเรสัมมะละโสทะนิสิทธิสิทธิยาจะสาธุทิอัตตะ กุสเลกุปาาะเสวนีนยังปานิหจจานิสัลนงขมะนิยะเมวะตัะสมาทิตังติรัตนงัสนงสัลนงขตัมหะรัตินิวงังคะเรนขานะเนสุนามัสมานาปุเชมาจาริสัสะตังสุป,ปัสสันตนิตตาสาัฏฐาลุปาริจาริยาสาัทธารตาจักพุนเนะตัตตะสุก,กะเตนะสุขีพระเวมุตเตชนาตตะสัจจามปิสุวัตถิโหตุเร โยเจทะธรรมวินยัยยมหิปะมานณาูโตโรกุตราพิสมยโยนิยโตสุโภชังตัศสปนิสยะจยายะอยัมปีโหตุวัตถุเยปะริวิปาริจิโตสุปัสสะการโร บทสวดที่8น้ำมการสิทธิคาถาโยจักภูมา,มมมารมขมะลาปัโธสามังวะปุโธสุขโตมุตโตมรารสะปาสาวินิโมจิยันตโตปาเปสศิเคมังเชนะตังวินเยังพุทธังวัลังตังสีนสานาม,ามิโลกะสานาถันจะวินายากันจะตันเตระสาเตธิยาสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเนตุธรรมโมทัาโชโยวิยะตัสสะสัตถุ ทัศเสสีโลกัสสาวิสุทธิมะคังนิญานิโกธรรมะทารสะทารีสาตาวโหสันติโรสุจินโนธรรมังวันตังศิลสารนามามิโมหะปทาลรางอุปสรนตถาหังตัญเจนสาเตทยัสิธิโหตุสะพันตรายาจวินาเสมตุสัทธรรมะเสนาสุขตาลุโคโยโลกัสสาปาปูปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวะขาตธรรมังทิพย์ทิตังกระโติสังฆวันตังศิลสารนามามิ พุทธานุพุทธังสมาสีลธิถิถิงตันเตชะสาเตชยาเสริโหตุสภันตรายาจวินาสเมนตุบุตรที่เนโมการอตักกะคาถานโมระตูสมาสัพพุทธสะมเหสีโนนโมอุตมธรรมะสะสะวะขาตเสวะเตนิทานโมมหาสังฆาสาปีวิสุทธาสีลทิถิโนนโมโอมาตยารัตสัตนัตยัสสะสัตทุกังนโมโอมาการติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสปีนโมกราปภาเวนะวิฆาฉันตุปัตถวานโมกราปภาเวนะสุวัตถโหตุสัพพทานโมกราสสัสติสัสเตชนะวิธิโมิเตา The cat อสศูนยที่สิมหาสมัยสูตรเอวัณเมสิตังเอกังสามัญยังพระกวาสเกสุวิหารติกาปิลวัตถุสมิงมหาวันเนมหาตาพิภูสังเคนะสธิงปัญจมาเตหิพิภูสเถหิสัพเพเหวะอรหันเทหิท้สิทธิจโรกทาตูหิเทวตาเยปุยนาผัสสนิปติตาโหติพระภวันตังทัศนายาพิภูสังคัญจะอาตโขจตุนังสุทาวาสกาญิการังเทวนังเอเอตาเทโมสิอยังโผพระกวาสเกสุวิหารติกาปิลวัตถุสมิงมหาวันเนมหาตาพิภูสังเคนะสธิงปัญจมาเตหิพิภูสเหิสัพเพเหวะอรหหัันเททิิสจโ เยภุแลนะสันติปิตาผลติดพระกวนตังพัสนายาพิภูสังคันจะยานูนะมิยามปิเยนะพระควาเตนุปัสสังกเมยามะอุปัสสังกติตวาพระกัโตสันติเกปาเจกาคาถาภาษายามาติอัคโคตาเทวตาเสยาทาปินามะพระวาปุโสชมาชิตังวาภาหาภาษาเรยาภาษาทิตังวาภาหาสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตระหิตาพระกัตโตภูรโตปะตุมระหังสุอัคโคตาเทวตาพระกวนตังอภิวาเท มังตังกิตัาโขอเอกาเทวตาพระพุทโธสันติเกอิมังคตังภาสิมหาสมัโยภะว่น่าสมิงเทวกายาสมาคตาพระตัรมหาอิมังคตมะสมัยยังตักกิตายาวะอปรทาทิสังคันติอโขโ布拉เทวตาพระพุทโธสันติเกอิมังคตังภาสิตัตระพิคโวสมาถังสุจิตังอตัตโนโอชุก,ออชกัมากังสุตารัติวะนิตานิ้าเหตวาอินทริยารขันติพันติต,ต,ต,ตาต,ติอโขโ布拉เทวตาพระพุทโธสันติเกอิมังคตังภาสิเฉตวาวขีรังเฉตวาวะปฏิคังอินทขีรังโอหัดจามะเมชา เตจารันติสุทธาวิมาราจักุมตาสุธันตาสุสุนาติอตุโภวปราเทวตาผู้โตสันติเกอีมังกะถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสนังคตาเสนาเตนิสันติอัพยภูมิปหายามนุสังเทหังเตวกายังปะิปูเด้สันติติอนโกรพวาพิภูมันเตสุเยเกจิพุทวัสนังิตาเศนาเตวะนิสันติอภิยะภูงปัญนายามูสังเทหันตมาสัมพุทิปูไ้สันติตเอรโมาพะวานิปติัาเตสุเยเาปิพุทังอตังขตเศนาเตวะนิสันติอภิยะัูนังหันหาสามูลสังเทหังเตวะมายังปะนิปู้สันติติ เอกตาภิอาทิตย์สามิพิกเวเทวกายานางนามามิกิตายิสามิพิกเวเทวกายานางนามามิเตสศิสามิพิกเวเทวกายานางนามามิตังสุนาตาสาวธุการมนสิครุษะพาสิสามิติเอวังพันเตติโขปิภูโลกวโตัจัสูสุงภะกวาเอตาตั้งโจะ สิโลกามนุตสาษมิยัตธรมภูมาตธาสิตาเยสิตาคิริขพลังปิตาตามาหิตาปุทโธสีหาวาสตินาโลมะหังสาวิสัคพุโนโอทาตมะนัสสาสุทาวิปัสสนามนาวิลาปิญโยปจจเตยตวาวนีกะปิระวัฏเบตโตมันตยิสตาสาวะเกสัสเนระเตเสวกายาพิกันตาเตวิชานาถพิโกโวเตจาอาตัมมะตุลิสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสามปุรุระหูยานังอัมมิสานัทสันังปิเกสตัมมะตะขงสหัสสังอัฏฐสัตตเริง สัตตังเอกสัสนะอนุสันะมัทสุงอเปเกนะนต์มัทภูมิทิสาสภาภูตาหุงตัณจัสัพพังปิญญาญาวากิตตวานาจักรุมาจัตโตมันเตจิสัสธาสาวเกสัสสินเตเตวกายาพิกันตาเตวิชานานาภิกขะโวเยโหวหังกิตตยิสสามิขิราหิอมุุปะโสสัตตสัสสาะวิยะขาปุมากะพิโนวัทถวาที่มันโตสติมันโตนะมันโตสัตสิโนโมทมนาพิกมุงพิกุนางสามิติโมนังชาสาสาะเหมะวตายะขานาลาตวันีนุยท โมทมนาพิกามุงพิกุลนงสศรษินวนางสาตาที่าติาสาสนะคนตวนิโนที่มันโตสุติมันวตนะมันโตวัสิโนโมทมนาพิกมุงพิกุนังสศินวนาอิเจเตโซรัศสาสานะคนาตวันิโนอที่มันโตสุติมันวันะมันโตวัสิโนโมทมนาพิกมุงพิกุนางเศรษินวนางเวสามิตาปัญจสตายะคานนาตวานิโนอที่มันโตสติมันวันะมันโตสัสิโนโมทนาพิกามุงพิกุนางเศรษินวนางคุมพิโรราชาไาโกุลสารนิเวศนางพิญนางสัจจาสราสัง สังราชาจะต่อรักโภาษาสติกันธาพนาที่ปฏิมหาราชาจะสัสสิโสปุตตปิตาสาพาเวยฮะนามามหาพาลาอิทิมโตสุติมันตะวนนตันนนโตยจสัสสิโนมงเท่นาพิกรมุงนังสนิติม,มุ่นา ท้ากินันจักที่สังราชาพิรุณโหตัสปาสติภุมพนานังอภิตติมหาราชยัสสิโสปุตตปิตาสาพระองค์ท่านนามมหาภลาอิทีิมันโตสุติมันโตวันัมโตวิสสิโนโมทนาภิกกมุงพี่ผูนางสมิติงว่านางปฉิมัจที่สังราชาพิรุปโขปัสาสตินาคานังอภิปติมหาราชายัสสิโสปุตตปิตาสาพระองค์ท่านนามมหาพลาอทธิมันโตสุติมันโตวนัมโติสสิโนโมทนาภิกมุงพี่ผูนางสมิติงวานางอุตรานจักที่สังราชาคุโรตัสปาศติยักษาน ตัวชุติมันตวนะมันตวัสสสิโนมัทนาภิกรมุขีผู้นังใส่บิดีโนนาอุทิมาสิสังสัตตะโถทักจีเนนาผูุู้นาโกปาชิเมนาผูรดูปโคกูเรอุตระนังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสัมันตาจัตตโรทิสสาทัศลามนาคังสุวรรณีกับปิรวัฒน์เทเตสังมียาพิโนทัสาอากุลจันนิกาสถามียาปุเตยุเวเตนุูวิภูจวิปุโตชาจันทโนกามาเสโถจัตปิณุกันทุนิการทุจัปนาโผปะนาโผปะมันโยจากเทวสิโตจะมาปะริสิกาเสงนจากคันทัพโ อาคุูันรจรสิโคเจวะติมพัทูสุริวัฒส์ศศาเอเตจันเดย์ราชาโน ขันธภาสาราชุติมุลธรรมนาภิกามุูลพิภูนางสาวิติมวนาอัฐาคูนาภาษานาคาเวสาราสาสตาจกาการภะสัสตราอาคูปยาคาสายาติภิยามุนาพิตรัตถาจะอาคูนาคาเอสัสิโนเอราวัณโมามหานาโคโสภคาสาวิติมวนางเยนาคาราเชิสาสารติทิพาชิกาทิชาปกขีวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนามชาปตาจิตราสปนาติเตสานามังอภิยามตถานาภาราชาณมาสิสุวรรณโมสุปันนาโตเกเขมะมกาสิทุโธสันหาหิวาจหิ อุปาวหายันตานะคะสุปนาสันนามักังสุขุฑังชิตาวิชิลกัตเถนะสามิทังสุลาจิตาพาตโรวาสาวัตเตติทมันโตยัสสินโนการละปัญชามหาพิสมะสุลาทานเวคษาเวปัดจิตติจิตจิตจจะปะหาราโทนโมติสหะสัตตัญจปาฏิปุตตานังสัพเพเวโรจันนามกาสานายิเตวาพระลินเสนางลาหุปัตมุปาขมุงสัมิโยธานิภาทันเตปิขุนังสันมิติมวนา พาะพะเทวาปฐทวีจะเตโชวายโยจะาขมุวัตุนาวรุนาเทวาโสมจยัสสาสหะเมตตากรุณกายิกาอาคุเทวะยัสสิโนทสเสเทายาสเพนะนะตะวันิโนวยที่มันโตชุติมันโตนะมัตโวยัสสสิโนองคธรรมนาพิฆมุงพิกุนังสมิติงวะนางเพนตูจะเทวาสาลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทามาคูบุรัิตาสุรสุปนิสาเทวาสุริยมาคูบุรักขิตานักตานิบุรักขิตเทวาอาคุมันทัพบลาหกกาพัสสนงวายโสโวเสโศสโภคาราวิน โมทัพนาพิกามุพิปุนางสันติงวนางอาตักคุนสาปูเทวาสลามกีสิขาวิวะอาริตกาจะโลชาจะอุมาบุภคนิพาสีโนวัดภูนาสัตตมาจะอัจจุเนชกานาสุเลยจัจุตาจะอเนชกาสุเลยยานุจิราอาคูอาคูวาสาวันเนสีโนตัตเตติภาายาสเพนอนัตตะวันิโนอินทิมันโตชุติมัโตนะมันโตวิสัสสีโนโมทัพนาพิกามุพิปุนางสันติงวนาสมานามหาสมานามุสามุสุตมากิตาปุุสิกาอาคูอาคูอาคูมโนปุตุสิกาอาทักค อาทะภูหาิโยเทวาโยเยจะโลหิตวาศิโนโปรารักามหาปรารักาอาักุเทวิศศิโนทักเสเดทักเสเดทักายาสเพนานะนะแต่วนนันนี่หนูอิทิมตุจุติมตุลนะอุตัวสิโนโมทมนาพิกามุพิขุนางสงมิติงกนาง สุกากรุงหาอารุธาอาคูเวทนิสาสหาโอทาแต่ใคหาปะโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสตามัตาหารกชามิสิกาเจตสัสสินโนทาริยังอาคามชุโนโยสศะพิวัสติทะศิเตตกายาสเพนนาะต่วันนิโหนที่มันโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนโมทัศมนาพิกามุงพี่ขู่นางสามิติงข้นางเขมิยาตุสตายามากัจการเจยัสสิโนสามพิตัการามาเศรษาชุตินามาเจอาสวะนิมารณติโนอาคูอัตคูปริปารณิมิตาทะศิเตตกายาสเพนนาะต่วันนิโหนที่มันโตชุติมันโตนะ no มัโนโาวิกามุงูนสามิตินนง <ME IA> น สัตเทเตเทวนิกายาสัพเพนานะแต่วันนี้นิโนนามันวายนะอังคันชุงเยสัญเยสัตถิหาสหสัตถิสาสหปาพุชาตชาติมักขีลงโอคัทินะมนาสวังพระเถรมงคลตรังนาคังจันทวะอสิตาติดังสุภามาปรัมโตจะกุฏัยทิมัโตศาสนากุมาโรติโสจะโสภัส สามิติมนังสหัสสภามโนกานังมหาปรมาพิติกติอุปปันโนสุติมันโตพิสนากายโยสัจสิโสทัาสิทายสลาอาคูปเจกัวัสวาติโนเตสศจามัชโตอาค้าหาเตโตปาริวาลิตโตเจสเตจัสัเพพิกันเตสินเทเทเวสภามเกเมรัสเนาพิการมีภาสาการศึสามันทิยังเอขาคันถาคันตถาราเทนะปัตตะมัทุโวสมันตาปาริวา สิทธาโคจินงังพิธีแตธรรมมหาเสโนโกันหาเสนังเปษยียปานินามรตราลมาหัดจา่าสระรังกตาวาาะวานะเพระวังยะถาปะกุสกเมโกลต,ตะนะยันโตสวิสโกยะถาโสปจุทาปติสังคุโทสยังวเสกการจัดสรรพญายาวะกิจวานะจักกุมารตาตัวมันตยิสถาสาวกเกศาสะะนิระเตมาราเสนาพิกันตาเตวิชานามหาพิโวเตจะอาตาัดประภคดุงสุตวาพุทิสัสศาสนาวิตระทีปะกมุงเนสังลุมปณีอินชยุงสัพเพวิชิตตสังขามาพิยาติตายสัจจิโนมตติสาปุเตหิสามกาเตชนเนสิตาติ คนโซ่ที่สิบสิบเอ็ดมังคะาสุตังอเสวนาจักพารนงปันทิตานันจเสวนาปูชาจักปูชนียานางเอตามังคุตตมังปฏิบุปะเทสวาโสจักรภุเพกัตะจักกัตตากุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจักเอตามังคุตตมังภาหูสัจจจักรสิปัญจพิณโยจักสุขิโตสุภาสิตาจัยามาจักเอตามังคุตตมังมาตาปิตุปฐานังปุตตะธารัสสังกขโหอนาคุลาจักรมัมมันตาเอตามังคุตตมังทานันจธรรมจริยาจัก ยาตกานันจะสังฆโออนาวะชาลิปกรรมาริเอตัมมุขตมังอารตีวิริจิปปาปมชปาณาจะสัญโมอัปปาโมโทจักรธเมสุเอตัมมคุขตมังคารวโวจัณีวโตจัสันถุกถีจักตันยุตาการีนะธรรมสวนังเอตัมมคุขตมังขันตีจัโสวจั วจัสตาสมาณนะนันจทัสนางตาิรณธรรมะสากาศาเอตัมพุตมังตโปจัพพรมะจริยาจัดจริยันจาริยาสัจจานาทัสนางนิพพานาสชิกิริยาจ่าเอตัมพุตมังพุทธสสโลกะธรรมเหิจตังยัสะนักกรรมปติอสโกรังวิชังเขมังเอตัมพุตมังเอตาทิสานีกัตวานะสัมพัฒมะปราชิตาสัพพัทธสัพพัทธโสถิงข้ชันติตันเตสังม,มังคะละมุตตมันติ อุสศที่สองรัตนาปริตยังกินจิพิตตังอิท้าวาัฏดงวาสัจเจสุวายังรัตนาปนีตังณโนสมางอติตถาคตนณอิทัมปิตุเทพุทเทรัตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิระคังอมตังปณีตังยัตชคาสัพยามุนีสมาหิโตณเตนะธรรมีนะสมัธิกินจิอิทัมปิธรรมีรัตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยังพุทธเศตโถปะริวันณีสิจริงสมาทิมานันตะก กัญญยมาหุสมาธนาเตนะสมโมนะวิสติอิทัมปิธเมรัตนังปีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสถาจตาริเอตานิยุคานิขุนติเตทะพิเนยาสุขะตัสสะสัพสาวกาเอเตสุทินานิมหาพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปะยุต้ามนัสสาธันหนะนิกามิโนโคตมัสสาสะัำหิเตปฏิปตาอมะตังขปิไทหะลัทธามุทานิพุติมพุชัพมานา คุณชะมานาอิทัมปิสังคีรตังอิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุทีนางปุรานางนวังนัตถิสังภวังวิรัตตจิตตายะติเกพระวัสมิงเตขีนาพีชาอวิทุนทิสันทานิพันติทีลายัฐายัมปะทิโปอิทัมปิสังคีรตังอินิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุบทสวดที่สามจัง ธรรมาบุตรสหสวัตติ์เวชิตังเสวยโยยาจาย,ยังอิตราปรชาอัตตะทันตัสสะภูศสะสะนิจังสัญญาตจาริโนเนว,เวนนนะเทวจขันโภะมาโรสาพรหม,มนาชิตังอปะชิตังกะยิราสถานุปสะชันตุโนโอโส,สูที่สี่เกตุตสูตรภาสิตามิทางเตนะพระวตาชานตาปสัสตาราตาสัมมาสัมพุเท,ทนะเอถะตุมเหมามาัตอะอนุสเวนะมาประมะปรายมา ปิติราญมาปิตะกรรมปัฏฐานีนัมาตักกะเหตุมานัยะคะเหนัมาอาการะปรบดิตักเกนัมาทิฏฐิวิชานัขันติยามาพัพพระอุปายามาสามโนโคสามโนโนคาลุยะธาตุเมเหอัตตนาวะชาเนยยะธาอิเมธรมากุศลายเมธรมาสาวัชร์เมธรมาวินยูข้าไดตาอิเมธรมาสัมมาตาสมาธินาอคติยะทุกข์ายาสังวรติอัตตุเมเหปะชะเหยยะธายะธาตุเมเหอัตตะ นาวชานยาติยเมธมากุสลายเมธมานาวชายัยเมธมาอินยุปสัสสาอิเมธมาสมัตตาสมาธินาหิตายาสุขายาสังวตันติอัฏฐุเมเหอ,อุป,ปะสัมปัชวิหะเรยาถาติ บทสวดชัสิอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตตมักปะมาโยชั่ลูปานิตาสนาสันติตานาเอตังยังมรณะเปโภเปฆามาโนปุญญาปุญญานิกะิราตะสุขาวะหานิอุปนิยติชีวชีวิตตมักปะมายังชัลูปานิตาสนาเอตังพยังมรณะเปขามาโนโลกาวิสังปะเหสันติเปโขโยทากายนะสังยโมวาจายะมิทเจตสาตังตัสสะเปตสะสุขายาโหติยังชีวมโนปะกะโรติปุญญ โมหเวรคติธรรมะจาริงโมสุจิโนสุขมหวหาติเอสานิสังโสธรรมะสุจเนณทุกขติงขัตติธรรมะจารีสเพสังขารานิจติยะธาปัญญายปัสติอถานิปินติทุเขเอสัมโคววิสุทธิยาสเพสังขาราทุกขติยะธาปัญญายปัสติอถานิปินติทุเขเอสัมโคววิสุทธิยาสเพนามานตตาติยะธาปัญญายปัสติอถานิปินติทุเขเอสัมโคววิสุทธิยา บทสวดที่สิอหกะปันนากะชาโดกอปัญญากัฐานะเมเกูุติยงังอหุตกิกาเอตทัญญายะเมทาวีตังทันเหยยะอปันกงังพระหุงเวสังยันติปภะ,ะตานิวนานิจะอารามารุขค่ะ เจตยานิมนุษย์พยาตาชิตาเนตังโศสนังเขมังเนตังสัลมุตตมังเนตังสัลนาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจติโยจ่าพุทธัญจ่าธรรมัญจ่าสังขัญจ่าสนังคโตจะตาริอริยสัจจานิสัมมะปัญญายะปสติทุกขังทุกขะสมุปาทางทุกขะสะจะอธิกมังอริยัจะอัตถงมิกังทุกขูปสัมมะคามินางเอตังเอตังโศสนังเขมังเอตังสัลมุตตมังเอตังสัลนาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจติ บทสูดที่สิบเจพาเทกรักตตะคาถา อตีตังนานาวาคา้าเมยยะนับปตีกังเขอ,อานขาณาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตัมหีตัมปะหีน,นัน,าานาตางังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตัสสะปสติอสังหิรังอสังกุปังตังทิฏามะ,มะนุพะรหุหะเยกบคุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนแน่นไม่คลอนแคลในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นจ มาตับปางโกชัญญามรณังสุเวเพิ่งทความเพียรเสดยในวันนี้แหละใครน่าจะดูความตายในวันพรุ่งนาฮิโมสังฆรันเตนะหาเสนามัจุลาเพราะว่าความขัดเพี้ยนกับมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตังตังเวพัตเจกะรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีตีพระมุทธผู้สงบย่อมเย่บุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีลาตีหนึ่งเจริญด้วยประการนินแล โ,โสภาที่18พินหะปัจเวปคะกะคณะปาฐะ ชาลาธรมโมมิหิชเชารังอนาติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาทิธรมโมมิหิพยาธิอนาติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรมโมมิหิมรณะอนาติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้<ม>ัพพิหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะล่าเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราต้องพันเภาจากของรา,ากของจิตใจทั้งหลายทั้งปวงกรมัสกมหิกรมะคายาคามะโยนิกรมะพันธุกรมะปฏิสารนาเรามีกรรมของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดงเกิดมีกรรมเป็น ยังกังมังกฤษามิกรัญยานางวาปาปกงวาตัสสะทายาธาพระพิสามิตรเราทำการอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือเราต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั้นสืบไปเอวังอเมหิยะเป็นหางปัจเจกุะพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิบทสวดที่สิบเเทวตาวิโยชนะคาถา ทุกขปตตาชนิดทุกขพยาปตตาชนิดพยาโสกปตตาชนิดโสกาตุสัพเทปิปานิโนเตตากตานชางเหนือสังคตังภุณยะสัมปะทางสัพเทวันโมทันตุสัพพะโสสัมปติสิทยาทานังทันตุสัทยาละสีลังละทันตุสัพพทาพรวนาปิรตาขุนตุพฉันตุเทวตาขุตาสัพเทิตาละมังตานาจตเตย์นาละมังตานาจตเตย์นะรังปตาวิสัพพโส โอสถที่ยีเทวตาปฏิทานาคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยคนามสเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีปปถุงเปฆเดปฏิคเนติงเติงตาธรรมทานในน้วันตุกูชิตาสโสดีกรรณเตถาวิหารมันทะเลเทลาจัมมชาจัน,นาวากาจัพิโคโารามิกาธนาปฏิปาสกาขามาจเทสานิมาจัสลาสัปนาปูตาสุติตาภวันตุเตชะลาพุชายยปิชนจะอันทัสัมภวาสังเสรชาตาตัววงปาติการลิญญาณิจังธรรมวรังปฏิจเตสัมเพพิทุกัสะกรรณตุสังขยังถาตุจิลังสตังตัมโมธรรมัทรา ภุกระาสัมโคโหตุสัมโควะอัจฉริยะจหิตายะจามเหรัคาตุสัทโโมสเปติธรรมะจาริโนอุตติงสัมปาปุเนยมะธเมอริยปเวทิเตอโสดที่21สัพพะปฏิจานรณะปฏิทานะคาถาอันธ่ามยังปฏิทานะคาถาโยพนามเสยอุญยะสิคานีกัตสะนามยานยานิกัตานิเมเตสัญจัปพาธิโนโหตุจัตตานันตาปะมานกาเยปิยาคุณวันตาจะไม่หังมานตาปิตาโยทิสาเมจาปัญยะทิศาวาเย เยมาชัตเตเวริโนสัตตาติดขันติโลกัสมินเตกุม,มาจาตุโยนิกาปจเกกาจากะจตุโวการาสังสนตาพระว่าพระเวยาตังเยปฏิทานามอมยานุโมทันตุเ,ตเตสตยเสยังเยธิมังนับปะชานันติเทวาเตสังวิเวทะยุมมะยาติานานะปุญญานางอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสกาสตาของตุอาเวลาสุข,ขาชีวิโนเทมปะปทันจปปะปะปนตุเตสาสาส,าสาิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทาในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รั้ผู้มีคุณมีมารดาลและบิการของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมสารเกิดในกําเนิดสีมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ต้องเที่ยวอยู่ในพวกน้อยและพวกใหญ่ขอสัตว์เหล่าใดทราบการให้สมวนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้น จงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้บุญส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้แก่สัตว์เหล่านั้นเ mm hmm. พราะเหตุเตืนอนโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมเอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังดีอันขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเชิญ ด้วยคภาพแห่งศัจจิทธิ์ี่ฐานอานคุาพแห่งความเพียรและมิส่งในการบูชาพระาราชนัดดาใจด้วยการสาตยายบดีบทอนุโทิตย์พระพุทธและพระคาถา,าเหล่านี้ขอความสุขสวัสด,ดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้เพื่อนสากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอโดยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุมโมทนาในการสวดสัตยาบดีบทและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุมโมทนาแล้วโปรดอนุโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าแล้ววัตถุมงคลพระกลิ่นไฟลทธิ์พิณาโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดอรุณเวทวิหารตลอดจนรทททททุมมงงงงคลลลัั้้้้หาาาายสขึนนีี่่่ผแะะจ จะสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระบาิีและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสําเร็จศักดิ์สิทธุประการเทิน บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอร้องถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดภัยจากราชภัยทั้งปวงิค้นจากความทุกข์กายทุกใจจนสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทานสารสมบัติบุญวาสสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเก็บปัญญาและเจริญด้วยจากดวงพิพัฒน์ใจ